สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจุดเตาเข้าครัวกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูกันค่ะ หรือทางเหนือเรียกว่าแกงหน่อไม้ส้มนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมในการทำแกงหน่อไม้ดองกันเลยค่ะ ก็จะมีกระเทียมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ขมิ้นค่ะ เกลือ ซุปก้อน ปลาร้านึ่งสุก ตะไคร้ หอมแดง พริก ใบก้อมก้อนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นใบแมงลักได้นะคะ กระดูกหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ให้น้ำเขาเดือดขึ้นมาอีกรอบค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแล้วนะคะ เราก็ลดไฟลงค่ะ แล้วก็ช้อนฟองที่ลอยนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ มันจะเป็นพวกคราบไขมัน พวกคราบเลือดนะคะ ของหมูค่ะ เราก็ช้อนทิ้งให้หมดเลยค่ะ น้ำซุปเราจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ หลังจากนี้เราก็จะต้มกระดูกหมูให้เขาเปื่อยนะคะ เราจะต้มทิ้งไว้เลยค่ะ ระหว่างรอให้กระดูกเปื่อย เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของน้ำพริกกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ แล้วก็พริกค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เกลือ ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเติมพริกไปนะคะ ใส่ขมิ้นลงไปค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ หอมแดง เราก็เตรียมส่วนของน้ำพริกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้ำซุปของเราที่เราต้มกระดูกก็งวดลงแล้วค่ะ ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่น้ำพริกที่เราตำไว้ทีหลังหลังจากที่เราต้มกระดูกซี่โครงหมูได้ที่แล้วนะคะ เวลาเรานำหน่อไม้ดองลงไปใส่ เราก็จะได้ไม่ต้มนานมากค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำล้างครกเลยค่ะ เทน้ำล้างครกใส่ลงไปเลยนะคะ สามารถกดดูอัตราส่วนผสมได้ที่ใต้คลิปนะคะ รอให้น้ำแกงเดือดพล่านขึ้นมาอีกรอบนะคะ ปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ ตามด้วยปลาร้าค่ะ หลังจากใส่ปลาร้าลงไปไม่ต้องคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแกงของเราจะคาวค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ดองเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครที่ไปซื้อหน่อไม้ดองตามตลาดมานะคะ ลองชิมดูสักนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรสชาติเปรี้ยวมากนะคะ ให้ล้างน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำนะคะ เวลาเอามาแกงจะได้ไม่เปรี้ยวมากค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปแบบนี้อีกเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้แกงหน่อไม้ดองของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีหน่อไม้ดองของเราก็เป็นสีของเหลืองขมิ้นนะคะ น่ารับประทานเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำการปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็โรยใบก้มก้อนะคะ หรือว่าใบแมงลักลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ หืม กลิ่นหอม โชยขึ้นมาเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงหน่อไม้ดองของเราใส่กระดูกหมูค่ะ ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูค่ะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ